เยอะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองหาแล้วมาเจอธุรกิจหนึ่งที่สามารถเป็นเจ้าของได้โดยที่ลงทุนไม่ต้องเยอะก็คือธุรกิจออนไลน์เมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ผมเป็นคนคนหนึ่งครับที่ทักมาจากใน Facebook ไม่รู้จักกับคนที่ทำออนไลน์อยู่ แต่เราทักมาจากทาง Facebook สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ คือวันนั้นนะครับ ผมมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำ Facebook มาก พี่ดูจากหน้าผม พี่คิดว่าผมเก่งออนไลน์ไหมครับ ให้ทายผมมีเพื่อนใน Facebook กี่คน ผมนะครับเริ่มต้นจากการทำออนไลน์จากเพื่อนใน Facebook เพียงแค่ สาม คนเท่านั้นครับ อ่ะแล้วอะไรล่ะทำไมมาถึงเปลี่ยนแปลงมาถึงทุกวันนี้ เพราะผมมาเรียนรู้ใน The iCon มาเรียนรู้ตั้งแต่วิธีการทำวิธีการสร้างเพจวิธีการทำออนไลน์จากคนที่มีเพื่อนแค่ สาม คนนะครับ แต่มาเรียนรู้จนเข้าใจแก่นแท้ทุกอย่าง ผมจำได้ดีเลยครับว่าทริปแรกที่มันผ่านเข้ามาในชีวิตผม ตอนที่ผมเริ่มต้นทำธุรกิจออนไลน์เมื่อ สี่ ปีที่แล้ว ทริปนั้นมันก็คือทริปล่องเรือ ใครบ้างครับที่เพิ่งเข้ามาในเดือนเดือนนี้ขอดูมือหน่อยครับ เพิ่งเข้ามาเลยเพิ่งเข้ามาเลย โอ้โห ผมเหมือนย้อนกลับไปมองเห็นผมเมื่อ สี่ ปีที่แล้ว เพราะผมเพิ่งเข้ามาวันแรก ทริปแรกที่มันเข้ามาในชีวิตผมคือทริปล่องเรือ แต่ไม่ใช่ล่องเรืออะไรครับ ล่องเรือแค่แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งหลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าโห แค่ทริปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา แต่เชื่อไหมครับสำหรับลูกจ้างอย่างผมหรือใครหลาย ๆ คนนะครับ ไม่เคยได้ล่องเรือมาก่อนในชีวิต ถามว่าพอผมเห็นทริปนี้รู้สึกไงครับ ตื่นเต้นมากครับ คิดว่าวันนี้แหละเรานะครับจะเป็นคนหนึ่งที่พิชิตทริป เพื่อสร้างความสำเร็จเล่าความสำเร็จเนี่ยมาดึงดูดนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิตเรา แต่ณวันนั้นที่เข้ามาครับพี่คิดว่าผมไม่ได้มีความรู้ในออนไลน์ ไม่สามารถพิชิตได้ทั้งสองทริปครับ แต่วันนั้นสามารถพิชิตได้หนึ่งที่นั่ง ตอนนั้นก็เลยให้ใครครับบุคคลในภาพ คุ้นๆไหมครับ ใครครับเมื่อสี่ปีที่แล้ว เออบอสโซดาบางคนบอกอุ้ยทำไมแต่ก่อนผอมจังเลยนะครับ บางคนจำไม่ได้ แต่คุณเห็นใครคนหนึ่งที่ยืนข้างๆบอสโซดาไหมครับ ไม่ใช่บอสบ๊อบนะครับ ใครครับหน้าคุ้นๆไหมถูกต้องครับวันนั้นนะครับทำเต็มที่นะครับ สามารถพิชิตได้หนึ่งที่นั่งครับ ก็เลยให้บอสโซดาไปล่องเรือนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปถ่ายรูปใกล้ชิดในสมัยที่บอสพอเนี่ยเป็นตัวแทนมาก่อนในสมัยก่อนนะครับ แล้วก็ตัดสินใจนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆสะสมภาพความสำเร็จ ตั้งแต่วันที่ถ่ายรูปไม่เป็น แต่งตัวไม่เป็นจนทุกวันนี้ให้ดูทริปล่าสุดปีที่แล้วที่ไปล่องเรือ บอสโซดาเหมือนในสี่ปีที่แล้วไหมครับ เหมือนไหมเออ คนเรามันมีวันแรกทุกคน เดี๋ยวบางคนมาเห็นภาพทุกวันนี้คิดว่าโอ้ใช่สิ เก่งนี่แหมไม่เห็นผมวันแรกไงพอเห็นวันแรกแล้วตกใจไหมครับ โอ้ใครๆคิดในใจเลยบอกกูได้ดีกว่านี้แน่นอนนะครับอ่ะอันนี้คือทริปในประเทศ มันย้อนกลับมาทำให้ผมเห็นว่า ถ้าวันนั้นนะครับผมไม่อินกับการไปทริปแค่ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา เกิดอะไรขึ้นครับ ผมว่าผมอาจจะไม่มายืนอยู่จุดๆนี้ในวันนี้ก็ได้ แต่เป็นเพราะวันนั้นนะครับเราเข้าใจเพราะเราต้องการประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจออนไลน์ ทริปมันไม่ใช่แค่เที่ยว แต่ทริปมันคือทริปเปลี่ยนชีวิต ผมเลยโฟกัส และวันนั้นครับมันเลยเป็นฐานทำให้ผมนะครับสามารถเจอกับทริปทริปใหญ่ที่เป็นทริปเปลี่ยนชีวิตขนาดใหญ่สำหรับตัวผมเลย คือทริปล่องเรือเมดิเตอร์เรเนียน วันนั้นนะครับเห็นภาพภาพนี้รู้สึกอะไรอย่างแรกรู้ไหมครับ โห เราอะไปส่งบอสโซดาขึ้นล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยา เรือลำประมาณนี้ แต่ทำไมดูในรูปนี้เรือมันใหญ่จัง สิ่งแรกที่เห็นผมมองเห็นอะไรรู้ไหมครับ เห็นใต้ท้องเรือคืออะไรครับ เห็นน้ำทะเลไหม โห ทำไมน้ำทะเลมันใสอย่างนี้เนี่ย เราเคยไปแค่บางแสนน้ำทะเลเหลืองๆ ทำไมน้ำมันฟ้าขนาดนี้ แล้วยิ่งเขาบอกว่าไม่ใช่แค่ไปล่องเรืออย่างเดียวนะ แต่เราจะได้มีโอกาสไปเทียบท่าทั้งที่ประเทศสเปน อิตาลี ฝรั่งเศส ปกติเนี่ยผมเป็นคนหนึ่งนะที่พบเจออยู่กับคนต่างชาติ ผมเป็นคนหนึ่งทำงานกับคนต่างชาติทุกวัน ไม่ว่าจะเขมรครับ ลาวครับ หรือว่าพม่าเอ่ย แต่ครั้งนี้นะครับผมจะได้ไปพบเพื่อนต่างชาติครับ ที่ไม่ใช่เขมรลาวพม่าแล้ว แต่เป็นใครครับ เป็นทั้งโอ้โหเขาบอกว่าหนุ่มอิตาลีเนี่ย เป็นผู้ชายที่หล่อติดอันดับต้นๆของโลก เราก็อยากจะเอาหน้าของเราไปเทียบกับเขาดูนะครับ เอออยากไปดูว่าเอ้ยแล้วผู้หญิงเนี่ยที่สเปนเนี่ยเขาจะสวยคมขนาดไหนนะครับ ก็ตั้งเป้าเต็มที่กับการพิชิตทริป แต่คุณเชื่อไหมครับว่าวันนั้นเนี่ยการไปเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยในสมัยที่ผมเป็นตัวแทนเนี่ยไม่ได้ทำยอดขายแค่หลักแสนนะครับ วันนี้ให้คุณดูคุณสมบัติในการพิชิตทริปของเรา เราทำยอดขายนะครับหลักแสน แต่ณตอนนั้นที่เป็นตัวแทนผมทำยอดขายหลักหลายล้าน ซึ่งถามว่าวันนั้นง่ายไหมครับ ไม่ง่ายครับ แต่เรารู้ว่าทริปนี้มันเป็นทริปเปลี่ยนชีวิต ผมตัดสินใจว่ายังไงผมต้องไป ผมทำอย่างเต็มที่นะครับ และสามารถพิชิตทริปได้นะครับ โดยที่วันนั้นเนี่ยเราติดทริปกันไปสองคนนะครับ ล่องเรือเจ้าพระยาไปหนึ่งคนใช่ไหม แต่ล่องเรือเมดิไปสองคนนี่ไปถ่ายหน้าเรือเลยเห็นไหมครับ เรือ Norwegian Epic เรือลำใหญ่มากนะครับ ไปถ่ายตั้งแต่ดูดิสมัยก่อนยังแต่งตรงแต่งตัวไม่เป็น เซอร์มากเลยในสมัยก่อนนะครับ เออ เดี๋ยวบางคนจำไม่ได้นะครับ แล้วข้อดีเลยนะ อย่างที่บอสปีเตอร์พูดคือ เวลาเราไปเนี่ย เรือมันก็จะมีเกรดหลายห้อง ตั้งแต่ห้องใต้ท้องเรือที่มีแค่หน้าต่างเล็กๆกลมๆให้เรามองออกมาข้างนอก แต่ที่นี่ไม่ใช่ครับ The Icon จะให้เราไปนอนห้องแบบนี้ ห้องเนี่ยจะมีเป็นบาโคนี่คือสามารถเดินออกไปมองวิวได้ ในห้องเนี่ยจะมีอ่างนะครับ เป็นอ่างอาบน้ำให้กับเรา คือเอาง่ายๆนะครับ ในทุกๆวันที่คุณมองออกไปข้างหน้าเนี่ย วิวจะไม่ซ้ำกัน ผมก็ไปยืนแอคท่าหล่อๆแบบเนี้ย แล้วผมก็ดื่มด่ำครับว่าโห ชีวิตเราชีวิตหนึ่งเนี่ยไม่เคยคิดเลยนะครับว่าวันหนึ่งที่เราตื่นขึ้นมา วิวมันจะไม่ซ้ำกันในแต่ละวัน นะครับ และได้มีโอกาสนะครับ ลงไปอะไรครับ ลงไปเทียบท่าครับ ไปถ่ายรูปนะครับ ไปตอนนั้นไปที่ปอมเปอีนะครับ ไปดูสถาปัตยกรรมที่สวยมากๆ ไปถ่ายรูปกับที่โคลอสเซียม นะครับ เคยไปกินเอ่อคุณเคยไปกินร้านพิซซ่าคอมพานีไหมครับ เคยเห็นไหมบางร้านจะมีรูปหอเอ็นปีซ่า มีรูปโคลอสเซียมเคยเจอป่ะ เคยมองแต่ในรูป แต่วันนั้นครับได้ไปจริงๆ ไปถ่ายรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปสถานที่อีกที่หนึ่งที่ไม่ไปไม่ได้นะครับ คือสิ่งที่บอสปีเตอร์พูดเมื่อกี้ว่าน้ำพุเทรวีนะครับไปมาแล้วนะครับ ไปทำอะไรครับ ไปขอพร แล้วก็หันหลังครับโยนเหรียญนะครับ ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าเฮ้ยชีวิตเราชีวิตหนึ่งมีโอกาสได้ไปครั้งหนึ่งในชีวิต แล้วจะมีโอกาสได้ไปอีกหนึ่งรอบ อย่างที่เขาพูดจริงว่าใครที่ได้ไปโยนเหรียญจะได้กลับไปอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะฉะนั้นนะใครที่ได้ไปต้องไปโยนเหรียญเลย แล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นประเทศที่ขึ้นชื่อนะครับ ในเรื่องของการช้อปปิ้งจำได้เลยกระเป๋าใบแรกตอนนั้นนะครับ ไปช้อปปิ้งคุณรู้จักกระเป๋ายี่ห้อพาด้าไหมครับ โอ้โห สมัยก่อนเคยเป็นคนหนึ่งครับ เดินตามตลาดนัด อยากได้กระเป๋าแบบนี้ แต่ไปเจอแต่พวกป้าดาบ้าง เออกระเป๋าหลุยติงตองบ้างนะครับ ใบละสองสามร้อยนะครับ ได้มีโอกาสไปนะครับ จากบุคคลท่านนี้เลยที่เป็นผู้นำ เห็นไหมครับ ตรงกลางใครเป็นผู้นำครับ